สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามชมช่องปลัดใหม่ Channel นะครับวันนี้ จะพาทุกท่านนะครับมาติดตามเรื่องราวประวัติของพระเดชพระคุณหลวงพ่อหวั่นหรือพระครูพิพิธธรรมาธรท่านเป็นเกจิเถราจารย์แห่งลุ่มน้ำน่านนะครับที่มีชื่อเสียงมากอีกท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วก็มีปฏิปทา ถือวัตรปฏิบัติที่งดงามนะครับ เป็นที่นับถือของประชาชน ชาวพิจิตรแล้วก็จังหวัดอื่นๆอีกมากมาย ตอนนี้นะครับมาอยู่กับพี่แดงนะครับ เรียกได้ว่าเป็นหลานของหลวงปู่แล้วก็เคยบวชอยู่กับหลวงปู่แล้วก็เคย อุปถากหลวงปู่มาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบันนี้ท่านก็ยัง พี่แดงยังอุปถากหลวงปู่อยู่
ก็ดูแลอยู่ขับรถให้
นะครับ ขับรถให้หลวงปู่ไปไหนมาไหนไป
ไปไหนมาไหนก็ไป
ทั่ว
ทั่ว
อยากจะเรียนถามพี่แดงครับว่า หลวงปู่นั้นตั้งแต่สัมผัสมาเนี่ย ประวัติท่านเป็นอย่างไรบ้างครับอยากให้พี่แดงเล่าให้ฟัง นิดหนึ่งครับ
ก็ตั้งแต่เราเกิดมาก็เจอกัน อยู่กับวัด ตรงนั้น ยังหนุ่ม พ่อนะ
อืมครับ
ยังไม่แก่ขนาดนี้
ครับประมาณ เท่าที่จำได้
ก็ น่าจะอยู่เรา40 กว่าอายุ
หลวงปู่ใช่ไหมครับอ๋อ
40 กว่าแต่เรายังเล็กนะ
ครับ งั้นยังเด็กอยู่พี่แดงยังเด็กอยู่
ก็ ยังเด็กอยู่
ครับ
ก็วิ่งเล่นอยู่ในวัด
อ๋อ
<laughs>
แล้วขออนุญาตฮะประธานโทษครับมีศักดิ์เป็นหลาน
เป็นหลานแต่ว่าไม่ใช่หลาน
โดยตรง
โดยตรง
เพราะหลวงปู่ไม่มีครอบครัวไม่มี
ไม่มีครอบครัวแต่ว่าคืออย่าง
คือ
ในกรณี <coughs> เขาก็มีพี่มีน้อง
ครับ
นะ
ครับ
ในท้องเดียวกับหลวงปู่ ก็มีแต่ทีนี้ว่าของเราเนี่ย
อ๋อ
มันเกี่ยวกันทั้งปู่
อ๋อทางปู่ครับ
ปู่เราก็พ่อของหลวงพ่อ
ปู่เป็นพ่อของหลวงพ่ออีกทีหนึ่ง
ปู่ผมเนี่ยก็พ่อหลวงพ่อเนี่ยเขาญาติกัน
อ๋อครับผมครับ
เขาเป็น
ก็
ลูกพี่ลูกน้อง
เรียกได้ว่าเป็นลูกพี่ลูกน้อง
เกี่ยวดองกันมาตั้งแต่รุ่นโน้น
ครับผม อ๋อ
พอถึงรุ่นเราก็ หลวงพ่อ ก็เป็นเพื่อนกับลุง
อืม
แล้วก็นับถือกันมาเหมือนพี่เหมือนน้อง
ครับ ก็เรียก
เขาเองก็น่าจะ มีศักดิ์เป็นลุงเรา
ครับ
ปู่นะ
ครับ
ปู่เป็นลุง แต่ทีนี้มาบวชอย่างนี้เราก็หลวงพ่อ <laughs> ที่แรก
ก็เป็นหลวงพ่อ เรียกหลวงพ่อหมดเนาะ
เรียกอาจารย์
อ๋อ
สมัยเป็นเด็ก
ครับ
ไปไหนไปวัด
ครับ อ๋อ
ไปทำอะไรไปหาอาจารย์หวั่น ไปหาขนมกิน
<laughs> อ๋อ
เป็นเด็กอ่ะ
อยู่ใกล้วัดด้วยนะบ้านตรงนี้อยู่ใกล้วัดครับ
เป็นเด็ก วิ่งเล่นหน้าวัดมั่งอะไรมั่งอันนี้ก็
อืม
หน้าวัดก็มีท่าน้ำก็จะเล่นน้ำ
ครับ ตรงนั้นหน้าวัดนี่เป็นคลอง
เป็นคลองเป็นคลองมันสาขามาจากน้ำน่าน
คลองอะไรครับ
แตก
อืม
แต่ทีนี้ ด้วยความซนเด็กสมัยก่อนเล่นน้ำเล่นหลวงพ่อก็มา
ครับ หลวงพ่อมายังไงฮะ
กลัวจะตกน้ำตาย
มา
เอาไม้ไล่ตี
<laughs>
ขึ้นมาเลย
อ๋อตอนนั้นหลวงพ่อเป็นเจ้าวาดหรือยังครับ
ขึ้นมา เจ้าวาด
อ๋อครับ
สมัยก่อน
ดุไหมครับ
ท่านเคยเล่าให้ฟัง ตอนบวช
ครับ
บอก คิดจะสึกเหมือนกันซื้อชุดซื้ออะไรมาแล้ว
ครับ
จะสึก
ครับ
เจ้าวาดจริงสึกก่อน
อ๋อ
ก็เลย
อ๋อก็เลยต้องอยู่
ต้องอยู่เหลือพระองค์เดียวเหลือหลวงพ่อองค์เดียว
อืม โอ้เมื่อก่อนวัดคลองคูณเนี่ยหลวงพ่ออยู่องค์เดียว
ก็อยู่มี
อ๋อเจ้าวาดสึกหนีไปก่อน
มาช่วงหนึ่งอ่ะ
ครับ
เจ้าวาดหนีสึกไปแล้ว
อืม เลยท่านก็เลยต้องเป็นเจ้าวาดเพราะเหลืออยู่องค์เดียว
ก็ต้องอยู่ โดยปริยาย
ครับ อืม
ก็ตั้งแต่นั้นก็ อยู่มาตลอดเลย
ครับ
ไม่ได้ อะไร
ครับ
พ่อกลัวเราตกน้ำเรียก
ครับ
มา ตีเป็นธรรมเนียมจะได้กลัว
ครับ อืม หนีไปเล่นน้ำ
ไปเล่นน้ำ
แล้วตอนนั้นเป็นเณรหรือเป็นอะไรครับ
ตอนนั้นเป็นเด็กนี่แหละเด็กวัดเราเนี่ย
ครับ
ไปมั่งไม่ไปมั่งที่ก็ไปคลุกอยู่กับวัดสมัยก่อน
อืม สมัยนั้นท่านดุไหมครับ
ดุนะดุในสายตาเราก็ดุ
ครับ
ไม่ค่อยมีใครกล้ายุ่งกับท่านแต่ทีนี้ว่า เป็นบางอารมณ์
ครับ
บางอารมณ์ก็จะ ท่านเป็นคนนิ่ง
ครับ
แต่มันเฉย บางคนก็เลยกลัว
อืม
แต่จริงๆแล้วหลวงพ่อเป็นคนอารมณ์ดี
ครับ
ถ้าเข้าถึงจริงๆนะ
เห็นบอกว่าบางครั้งก็มีมุกมั่งมีอะไรบ้างใช่ไหม
มี ตลอดแล้วก็บางทีก็จะมีร้องเพลงให้ฟัง
เหรอครับ
เอ๊ะเพลงนี้มันเพลงอะไรเนาะ
อืม
แกก็จะ จำมาเป็นบางช่วง
ครับ
เป็นบางช่วงบางช่วงก็ นึกขึ้นได้ว่า
อ๋อ
ชอบปลูกต้นไม้
ครับท่านชอบต้นไม้
ต้นไม้ชอบ
ครับ
ปลูก ชอบ จะไม่อยู่นิ่งขยันมากหลวงพ่อเนี่ย
ครับ
ทำงานทำการตลอด
ปัจจุบันอายุ
86
86แล้วก็ยัง
ก็ยัง
ดูแลต้นไม้อยู่
แอบมาดูอยู่
มาดูมั่งอะไรมั่ง
มาดู สมัยก่อนเนี่ย ให้เราปลูกต้นไม้
ครับ
เราก็ปลูก พอโตได้ที่ได้ทาง มันไม่สวย
ครับ
ตัด
ย้าย อ๋อตัดปลูกใหม่
ทิ้งไม่เอา
อ๋อทิ้งเลย
เนี่ยกว่าจะมาอยู่ทุกวันเนี่ยตัดต้นไม้ไม่รู้จะกี่ต้นนะเพราะมันไม่สวยก็บอก
ครับ ครับ
ไม้
อืมเอาให้สวย
ไม่ดีไม้ไม่มีคุณภาพ
ครับ
ไม้ที่ ปลูกแล้วก็รกอะไรประมาณนี้
ครับ
แต่ก็หามาปลูกได้
อืม
ปลูกต้นไม้ ในข้อวัดข้อปฏิบัติหลวงพ่อนี่ สำคัญมากคือเรื่องการทำวัดเช้าทำวัดเย็น
ทุกวันนี้ท่านก็ยังทำอยู่นะครับ
ตื่นมาแล้วตี 3เนี่ยต้องตื่นแล้ว
ตี 3เลยครับ
ตื่นตี 3สมัยก่อน ตื่นตี 3แล้วก็
อ๋อ
เตรียมเนื้อเตรียมตัว ตี 4ก็ทำวัด
ทำวัดเช้าตี 4
ตี 4
โหถือว่าเช้ามากเลยนะ
ทำวัดตี 4ตอนเช้า
แล้วพระเณรก็ต้องทำตามด้วยนะครับ
ก็ต้องตามแต่ถ้าไม่ตามเนี่ยนะ
เป็นไงฮะ
ท่านจะจดชื่อไว้
อ๋อท่านไม่บอกอะไรนะแต่ท่านจดชื่อไว้
จดชื่อไว้เลยจดชื่อท่านนั้นท่านนี้ไม่ทำ
ครับ
กี่วัน
อ๋อนี่เป็นเขาเรียกอะไรเป็นกุศโลบายในการปกครองพระสงฆ์พระเณรเป็นไงฮะ
ใช่ จดไว้เพื่อที่จะ มีผลตอนพระหนุ่ม
ครับ
พระหนุ่มส่วนใหญ่มาบวชพรรษาเดียว
ครับ
หรือไม่ก็ โดยมากก็ จะไม่ค่อยเอาพรรษานะ
ครับ
บวชมั่ง สัก2 เดือนสึกอะไรเงี้ย
อืม
ไอ้ที่จดไว้เนี่ยคือว่าเวลามาสึกเนี่ย พระจะมาสึก มันก็จะเอาตรงนี้เป็นข้อมูล
ครับ
ว่า ไม่ทำวัดนี่ไม่สึกให้
ไม่สึกให้เลย
ไม่สึก
อ๋อ
ท่านขี้เกียจทำวัด
ครับ
ข้อปฏิบัติเพียงเล็กน้อยแค่อยู่ในวัดท่านยังทำอะไรไม่ได้
แค่ทำวัดสวดมนต์
ยังไม่รักษาไม่
เช้ากับเย็นเนี่ย ยังรักษาไม่ได้
ยังรักษาไม่ได้
จะไปดูแลใครได้อย่างนั้นใช่ไหมครับ
จะดูแลใครได้
อ๋อ
จะไปเป็นที่พึ่งของใครได้
อืม เป็นกุศโลบายที่
เนี่ย
สอน
สอน
เรื่องวินัยไปในตัว
เรื่องวินัยด้วย
ครับ
ความอดทนความขยัน หลายอย่าง
แล้วในเรื่องของการปฏิบัติวิปัสสนาอะไรท่านสอน
ท่านไม่สอน หลวงพ่อจะไม่สอนเรื่องการปฏิบัติ
แต่ให้
เพียงแต่ว่าท่านจะทำให้ดู
ท่านทำให้ดูเลย
ท่านทำให้ดูนี่ก็หมายถึงว่า เป็นเรื่องของงานเป็นอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ก็จะออกมาในลักษณะนั้น คือการมีสติ
อืม ครับ
การทำอะไรต่ออะไรเนี่ยท่าน เหมือนท่านทำงานให้ดู
ครับ
คนมีสมาธิทำงานคนมีสติทำงานเขาทำกันแบบนั้น นั่นก็หมายถึงว่าการปฏิบัติของท่าน
อืม
ต้องดี
ครับ
แต่ไม่มาบอกไม่มาสอน
อืม
อยากรู้อยากทำทำเอา
ครับ คือในเรื่องของการคือขอวัดปฏิบัติที่ชัดเจนเลยก็คือต้อง
ก็คือทำวัดสวดมนต์
ทำวัดเช้าทำวัดเย็นบิณฑบาต
ทำวัดบิณฑบาต
ทำ
ทำกิจที่ในวัดนะ
กิจของสงฆ์ในวัด
ในวัด
นะครับตาม
จะมีงานมีอะไรกัน
กิจของคณะสงฆ์
ช่วยกันเป็นหมู่คณะ
ครับ อืม
การก่อสร้างอะไรต่างๆ
ครับ
ก็คอยดูแลช่วยกัน ในเรื่องของการปฏิบัติท่านพูดอยู่คำนึงท่านบอกว่า ในเรื่องการปฏิบัติเนี่ยใครจะปฏิบัติก็ปฏิบัติได้
ครับ
ทุกคนล้วนแต่ มีคุณสมบัติ พร้อมที่จะปฏิบัติ
ครับ
แต่ ใครเราจะมาเป็นคนสอน เพราะการที่จะไปสอนเนี่ยมันยากนะ
อืม
สอนเรื่องการปฏิบัติมันยากนะ ถ้าสอนผิดมันเป็นกรรมมา
อ๋อท่านบอกอย่างนั้นใช่ไหม
นะถ้าสอนผิดมันเป็นกรรม
อืม
ฉะนั้นใครรู้ก็ทำเอา
ครับ
เรียนรู้เอาเอง
ให้เรียนรู้ด้วยตนเองพระท่านเอง
ศึกษาเอาตามตำรับตำราอะไร
ครับ
ติดขัดอะไรก็คุยกันได้ถามกันได้
ครับ
ประมาณนั้น
อืม
แต่จะให้มาสอนมาอะไรเนี่ย ก็เราเหมือนกับว่าท่านก็ ไม่บังอาจที่จะไปสอน
ครับ
เรื่องตรงนั้น
อืม
ฉันทำให้ดู
ครับ
ได้แต่เราอยากทำเราก็ทำไปได้ ตามแต่กำลังเราจะทำได้
ครับ
ฝึกไป อะไรไป สมัยก่อนเนี่ย หลวงพ่อยัง ไม่รดน้ำมนต์
แล้วท่าน
ก็มันมีญาติโยมมา
ครับ
เดือดร้อนมาเนาะ
ครับ
มาลบเล้ากันท่านทำให้ ก็ ทำไป ลดให้ไปก็สบายใจ
ดูแล้วท่านจะเป็นพระที่สมถะ
ก็จะเคร่งครัดวินัย
ครับ
มากเป็นห่วงมากในเรื่องตรงนี้
คือจะเน้นย้ำเรื่องวินัยของสงฆ์
ไม่ เรื่องวินัยของสงฆ์เรื่องอะไรต่างๆที่คือความเป็นพระ
ครับ
นิสัยของพระต้องไม่บกพร่อง
เรียกได้ว่าเป็นพระสุปฏิปันโนอีกรูปหนึ่งที่เท่าที่พี่สัมผัสมาก็คือ
ได้รูปหนึ่งได้ ใช่
เรื่องวินัยเนี่ย
เรื่องวินัยมาก่อนเลยอันดับหนึ่งนะ
นี่มาก่อนเลย ครับ
เรื่องวินัยมาก่อนเลยเรื่องที่ว่าจะไปแสดง
อืม
อะไรต่ออะไรแม้แต่รดน้ำมนต์ตอนนั้นท่านก็ปรารภอยู่ตลอด
อภินิหาร ท่าน
ว่า
ไม่ฝักใฝ่ทางด้านนี้
มันไม่ถูก สิ่งนี้มันไม่ถูกนะเนี่ย
ครับ
ไม่ควรที่จะไปทำแบบนี้
อืม
แต่ทีนี้มันก็ยังว่าแหละ
คือญาติโยมมา
มันเป็นที่พึ่งของเขา
ครับ
ใช่ไหม
เพื่อความสบายใจของ
เพื่อความสบายใจ
ญาติโยมมารอหน้ากุฏิแล้วอย่างเงี้ยนะฮะ
เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขต้องทำให้ไปอะไรไปแต่นี่มันก็จะเหนื่อย
ครับอืม ครับ ทุกวันนี้เลยเหนื่อยเลยครับเนี่ย
ก็โอ้รดน้ำมนต์มาตั้งหลายปี
ครับ
หลวงพ่อ ใครมาก็จะมารดน้ำมนต์ใครมาจะรดน้ำมนต์
ครับ
อาบน้ำมนต์ ดูดวงต่อชะตาก็ไปเรื่อยเลยกันเนี่ย
อ๋อ
จริงๆแล้วไม่ได้อยากทำ
ครับ
แม้กระทั่งทำพระ
ครับ
ทำเหรียญทำอะไรวัตถุมงคลเนี่ยท่านโอ้กว่าจะไปประหลาะได้
วัตถุมงคลอะไรเนี่ยนะฮะ เมื่อก่อนท่านไม่อนุญาตให้ทำ
ท่านไม่อนุญาตหรอกว่าท่านบอกว่าเคยมีพระ ที่บวชแล้วมาออกเหรียญ
ครับ
<laughs> แล้วก็สึกไป
อ๋อ
<laughs> สึกไปก็ เขาก็เอาไปโยนเล่น <laughs> ว่า
เหรียญ ใช่ครับครับอืม
เจ้าของเหรียญสึกไปแล้ว
ใช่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 
<laughs> แล้วก็มาดูแล้วก็ไม่มั่นใจเรายัง
แล้วญาติโยมเอาไปแล้วจะทำยังไงต่อนะ
ใช่ใช่ใช่เพราะสมัยนั้นก็ อายุยังไม่มาก
ครับ
อะไรเงี้ยก็บอกอย่าพึ่งเลย
อืม
จะดีเลย
ครับ
จนกระทั่ง มาเมื่ออีตอนสร้างหอสวดมนต์
ครับ
ทางหอสวดมนต์
นานหรือยังครับประมาณพศอะไรครับ
หลังปัจจุบันเนี่ยปีพศมันหลายปีแล้วเนาะจำไม่ได้ละ นานละ คือไม่มีตังค์
ครับ
ก็ <laughs> นั่ง พ่อเป็นไร <laughs> โอ้โห ค่าช่างยังไม่มีเขาเลยว่ะ มันต้องเป็นล้านล้านกี่ล้าน2 ล้านกว่านะ
ครับ
เงิน2 ล้านกว่าบาท เงินในวัดก็ไม่ค่อย คือมันมีแต่มัน มีไม่พอ
ครับ
ก็ทุกข์ แต่ก็ยังไงก็ต้องสร้าง
ครับ
แต่ก็ ไม่รู้จะทำไงก็นั่งเครียดอยู่เนี่ยหาเงินตรงไหนดีว่าอะไรเนี่ย
ครับ
<laughs> เราก็บอกหลวงพ่อจะไปยากเลย สมัยก่อนหลวงพ่อก็ทำตะกรุด
ครับ
นะวัตถุมงคลที่หลวงพ่อทำตะกรุด แล้วก็ เอาไปให้ญาติโยมที่เขาทำบุญ ไปบอกผมไปคุยลองคุยกันมาแล้วว่าถ้าหลวงพ่อทำตะกรุดเนี่ย จะหาเงินสร้างหอสวดมนต์ ขอว่าเป็นเจ้าภาพดอกละพัน
ครับ
ดอกละพันช่วยกัน
อืม
จะได้ไหมว่าโอ้ดีสิอยากได้อยากได้สมัยก่อน
เนาะ กำลังหาทุนสร้างหอสวดมนต์พอดี
สร้างหอสวดมนต์
คือช่างทำเสร็จแล้วใช่ไหมครับแต่ยังไม่ได้จ่ายตังค์
คือ เริ่มจ้างเขาแล้วเริ่มก่อขึ้นมาแล้ว
อ๋อจ้างแล้ว ครับ ท่านก็คงคิดอยู่
ทีนี้จะเอาตังค์ตรงไหนเนาะจะหาวิธีไหน
ครับ
ทีนี้เรื่องประปาเรื่องกฐินแต่ละปีเนี่ยมันก็ได้ไม่มาก
ครับ
ทำกฐินแต่ละครั้งก็เกี่ยวกับเอาหลวงพ่อเงินมามั่ง
ครับแจก
นะไปหาสมัยก่อนก็ไปหาหลวงพ่อทวี ไปเอา
วัดโรงช้าง
พระ พิจิตรไม่คือเมา
ครับ
ก็มาแจก
อืม
ญาติโยมที่เขาทำบุญ
ครับ
ส่วนใหญ่แล้ว
อ๋อท่าน คุ้นกับหลวงพ่อทวีวัดโรงช้างใช่ไหมครับ
ก็น่าจะคุ้นกันเพราะตอนนั้นผมยังเล็ก
ครับ
แต่พ่อผม เขาไปด้วย
อ๋อ
เขาก็จะไปกับพ่อตลอดสมัยก่อน
ครับ ครับ
คือพ่อก็จะเรียกหลวงพี่หลวงพี่ไป พี่ไปกับผมไปด้วยกัน
อ๋อ เป็นเพื่อนกัน
เป็นน้อง
เป็นน้องครับ
นะ เป็นน้องมีศักดิ์เป็นน้อง
อ๋อแต่ลุงเป็นเพื่อน
ลุงเป็นเพื่อนกัน
ครับผมครับ
พ่อเราก็หลวงพ่อนี่เหมือนพี่เหมือนน้อง
ครับ
ไปไหนก็จะไปกันตลอด
อืม
ที ซื้อข้าวซื้อของตลาดก็
ไป
ขี่มอเตอร์ไซ
ขึ้นรถกันไปอ๋อ
ค์พาไป
อ๋อสมัยก่อนรถต้องเรียนว่าการเดินทางไม่ได้เหมือนปัจจุบัน
โอ้ลำบากลำบาก
เข้ามาแค่ปากทางถนนตะพานหินบางมูลนาคเข้ามานี่
ก็เป็นทางดิน
ยังเป็นทางดิน ทางดินนะครับ อืม
ลำบาก
ครับ
แต่มี ผมอย่างนี้แล้ว
ครับ
ปิดหูปิดตาไปเยอะ
ครับ
ตั้งแต่หลวงพ่อดังนี่ก็
<laughs> อืม
อะไรก็ตามมาเรื่อย
ตามมาความเจริญก็เข้ามา
ความเจริญก็เข้ามา
ครับ
พูดทำเหรียญเนี่ยหลวงพ่อสมัยก่อน ไม่ทำ
ท่านไม่ทำ เพิ่งมาทำหอสวดมนต์เป็นครั้งแรกเนี่ยนะครับ
เอาพอสวดมนต์ก็เริ่มตะกรุด
ครับ
คือแต่ก่อนนั้นทำมาแล้ว
ครับ
ตะกรุดเนี่ยนะ แต่ทำไม่มาก
ครับ
ทำมาแจกพวกกรรมการ แล้วทีนี้ มันมีประสบการณ์กันนะ
ประสบการณ์ยังไงครับ
ก็ยิงไม่ดัง
ไปยิ
ไปเขา
งยังไงฮะ
ไปโดนยิงไม่ดัง
อ๋อมีคนบูชาตะกรุดไปก็คือร่วมบุญแล้วหลวงพ่อแจกให้
คือก็แจกไป
เรามาแจกก็คือใครมาร่วมบุญในสมัยนั้นหลวงพ่อก็แจก
แค่แจกส่วนใหญ่คนในหมู่บ้าน
ทำแจก
พวกกรรมการวัดพวกอะไรเงี้ย
แล้วไปโดนยิง
ไปโดนยิง
ไม่ออกเลย
ไม่เป็นไร
ครับ ออกแต่ว่าไม่เป็นไรใช่ไหมครับหรือว่าไงฮะ
ก็ ไม่ดังเลยล่ะ
ไม่ดังเลย
ไม่ดังเลย
แกะแกะเลยนะ
แจ๊ะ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 เลย ทีนี้
<laughs> ครับ
พอได้ข่าวอย่างนั้นเขาก็ เอ๊ะมันจริงหรือ
ครับ
ไอ้คนที่มีนะ
สงสัยเลย
ไอ้คนที่มีตะกรุด
เกิดข้อสงสัยแล้ว
เอ๊ะมันจะจริงเลยเอ๊ะ
ลอง
ของเราก็มีลองปืนยิง
ครับแล้วเป็นไงฮะ
ไม่ดัง
ไม่ออกเลยครับ
ไม่ออกเลย
โอ้โหนี่เป็นความอัศจรรย์
เปี้ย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 แล้วก็ทีนี้ มากราบก็ ลูกพี่ลูกน้องของหลวงพ่อเนี่ยที่ศักดิ์เป็นน้อง
เอาไปลอง
กำนันไง
ครับ
เป็นกำนัน อยู่ไอ้ เกาะสะพานนาค
ที่เขาเจลูก
ก็ที่ลูกย่อน
ครับ กำนัน
กำนัน ลองฟัง
ไปลองที่เขาเจลูกนั่นเหรอครับ
ลองที่บ้านเขา พอไม่ดังก็เลย มากราบเขาก็มา หลวงพี่ผมเอาตะกรุดไปลอง
ลอง
พี่เดี๋ยวเที่ยวไปลองสิของดีอ่ะ
<laughs>
ของดีก็เก็บไว้ไปลองนะ
ครับ
ไว้คุ้มครองตัว
ครับ
การลองเนี่ยมันก็เหมือนกับการลบหลู่เหมือนกัน
ครูบาอาจารย์
เนอะ ดีแล้วนะที่มาขอเข้ามา
ครับ
ที่มาบอกกัน ก็เลยนั่นแหละ พอรู้ข่าวว่าจะทำตะกรุด สร้างหอสวดมนต์ก็เลย
มาเลย
ก็มีคนอยากได้
ครับ
เลยทำ
อันนี้ประมาณปีพ.ศ.
ตะกรุดรุ่นแรกถือว่าเป็นรุ่นแรกของหลวงพ่อที่ทำเยอะนะ
ครับครับ อ๋อแสดงว่าครั้งแรกนี่ยังไม่ได้ทำเหรียญทำรูปหล่อ
ทำตะกรุด
ทำตะกรุดก่อนนะครับ
แต่ทำรูปหล่อก็จะทำรูปหล่อหลวงปู่จันทร์
หลวงปู่จันทร์คือครูบาอาจารย์ของ
อดี ตเจ้าวาด
หลวงพ่อด้วยไหมทันไหมครับ
ไม่ทัน
ไม่ทัน
พ่อเกิดไม่ทันแต่ว่าเป็นอดีตเจ้าวาด องค์เก่า
หลวงปู่จันทร์นี้ก็เป็นเกจิอาจารย์สายหลวงพ่อเงิน
ยุค หลวงพ่อเงินเลย
ยุคหลวงพ่อเงินครับ
ตำนานก็ว่างั้นนะแต่เราก็ไม่รู้เกิดไม่ทันแต่ก็เล่ากันว่าหลวงปู่สุขเนี่ย ก็หลวงพ่อเงินเนี่ยแล้วก็หลวงปู่จันทร์ เขาเป็นสหธรรมิกกันเหมือนเป็นเพื่อนกัน ไปมาหาสู่กัน
อืม ครับ
สมัยก่อนจะใช้ช้าง
เดินทางด้วยช้าง
เดินทางด้วยช้าง
ครับ
มาที่วัดเนี่ย
หล
หลวงพ่อเงิน
วงปู่สุขหลวงพ่อเงินก็เคยมาที่นี่
ท่านว่าอย่างนั้นนะ
ครับตามตำนาน
ตามตำนาน
อันนี้หลวงพ่อก็เล่าด้วยใช่ไหมครับหลวงพ่อท่านเล่า
หลวงพ่อก็ฟังเขามา
ฟังเข้ามาอีกทีหนึ่งหลวงพ่อเกิดไม่ทัน
เกิดไม่ทันแล้ว
ครับ
<laughs> แล้วเราก็ฟังเขาเล่าอย่างนั้น
ครับ
จริงเท็จยังไงเราก็ไม่รู้แต่ ก็คงมีเข้าอยู่อะ
ครับ
คงมีเข้าอยู่
อืม
มาถึงยุคหลวงพ่อก็เลยทำหลวงปู่จันทร์รูปหล่อ
ครับ
แล้วก็อาจารย์จิตเอา แล้วก็นี้
แล้วในส่วนของ
วัตถุมงคล
ครับ
ก็มีตะกรุด มาเริ่มเป็นของชัดเจนที่ว่าหลวงพ่อสร้าง
ครับ
นะแล้วก็มา เหรียญ พัดยศ
ครับ
ปี46ปีอะไรเนี่ยที่เขาได้พระครูอ่ะ
อ๋อปี46
เนี่ย
คือเลื่อน แต่งตั้งสมณศักดิ์
เป็นนั่นแหละ
เป็นพระครูสัญญาบัตร
เป็นพระครู
สัญญาบัตรเนาะ
ชั้นเอก
ชั้นเอกครับ